สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Prompuck Sinboonyanon ข้อหนึ่งนะคะ กำหนดไฟล์ Excel โดยให้เป็นขั้นสุดท้าย ซึ่งมีผลทำให้ไฟล์อยู่ในโหมดอ่านอย่างเดียว ขั้นแรกนะคะ ให้เราคลิกไปที่ไฟล์ เลือกไปที่ Info จากนั้นคลิกไปที่ Protect Workbook คลิกไปที่ Mask as Final กดโอเค นี่คือหน้าจอที่เราสามารถอ่านได้อย่างเดียวค่ะ เราไม่สามารถพิมพ์ข้อความเพิ่มหรือว่าลบข้อความได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะออกจากหน้านี้เรากดที่ Edit นะคะ